แค่อีปีใหม่แล้วนะครับนี่เดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีแล้วเนี่ยทางรัฐบาลก็ออกของขวัญปีใหม่กันมามากมายนะครับน้อง ริบินนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสปก
ริบบิ้นค่ะ
4-01 เป็นโฉนดเนี่ย
อ่า
แน่นอนครับรอกันนะวันที่ 15 ธันวาคมนี้เนี่ยรัฐบาลจะมอบของขวัญปีใหม่ยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรเปลี่ยนสปกเป็นโฉนดที่ดินนะครับเพื่อการเกษตรโดยในวันที่ 15 ธันวาคมนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็จะประกาศในราชกิจจานุเบกษาเปลี่ยนเอกสารสิทธิ์สปก 4-01 ทั่วประเทศ โดยโฉนดที่ดินจะเริ่มทยอยเปลี่ยนตั้งแต่ 15 มกราคมปี 67 นะครับพี่น้องฟังกันให้ดีหลักเกณฑ์เงื่อนไขสำคัญในการข้อเปลี่ยนโฉนดที่ดินเนี่ยนั่นก็คือการจัดการที่ดินยังคงเป็นไปเพื่อประกอบการเกษตรกรรมตามศักยภาพของพื้นที่นะเอาไปทำโรงงานทำอื่นไม่ได้นะครับอย่างเพื่อเกษตรอยู่
อืม ค่ะ อืม เกษตรเท่านั้น
สามารถเปลี่ยนมือได้แต่ว่านั่นเนี่ยต้องระวังเกษตรด้วยกัน
อ่า ค่ะ
นะครับคุณเป็นข้าราชการเนี่ยไปก็ไม่ได้อยู่แล้วเหมือนกับสปกนั่นแหละ
อ่า ค่ะ
นะครับต้องปลูกไม้มีขาตามสัดส่วนที่สปกกำหนดอันนี้สำคัญเลยนะครับหลายคนอาจจะไม่ทราบไม้มีขายางพาราเนี่ยก็เป็นตื้อไม้มีขานะต้นยางพารานี่กำลังจะออกโฉนดต้นยางพาราด้วยนะครับ
อืมมีไหมคะ อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้คำประกันกับเงินกู้สถาบันการเงินได้ทุกแห่งนะครับโดยเฉพาะสถาบันการเงินของรัฐนะครับธกส.พันนี้และอีกทางการถือครองสปกเนี่ยก็ทำประโยชน์มาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีนั่นเองครับ
5 ปี ค่ะสำหรับเกษตรกรคนใดที่สนใจนะคะสามารถยื่นเปลี่ยนที่ดินสปกเป็นโฉนดที่สปกได้ทุกที่ทุกจังหวัดนะคะหรือว่าไปที่หน่วยบริการเคลื่อนที่
ครับ
mobile unit ของสปกหรือว่าจะเข้าทางออนไลน์ก็ได้นะคะระบบออนไลน์เว็บไซต์สปก www.alro.go.th ค่ะก็สนใจก็เตรียมเอกสารกันไปนะคะวันที่15มกรานี้ค่ะ
ครับ ก็แต่ละหมู่บ้านเนี่ยต้องฟัง การประกาศนะครับจากผู้ใหญ่กำนันนะเขาก็จะแจ้งมานะครับน้องริบบิน
ค่ะ
ว่าไปเจอกันที่ไหนไร่ผันพื้นไร่ผันนี้และในการที่จะได้ขึ้นทะเบียนสปกนะครับพร้อมกับติดตามข้อมูลข่าวสารกันด้วยแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ย ความชัดเจนจะเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 15นะครับคือมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนของขวัญปีใหม่เนี่ยที่ครม.ให้มานี่ก็มีอยู่2เรื่องนะที่เป็นของขวัญปีใหม่เลยนะครับที่ว่ารัฐบาลให้นะครับก็คือเรื่องของอนุมัติช่วยเหลือชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดจ่ายตันละ120
อ่าค่ะ
บาทนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยคือเรื่องเปลี่ยนสปกเป็น
เป็นโฉนด
โฉนดนะครับนะแล้วก็เรื่องของอ้อยนะอ้อยนี่ก็จ่ายในช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับมอบเป็นของขวัญปีใหม่แก่เกษตรกรทุกคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในบ้านเราไม่เคยมีภาคใต้นะ
ค่ะ ออย ค่ะ
อ้อยอยู่แถวๆภาคกลางนะครับแต่ว่าก็แจ้งพี่น้องทราบว่า จะจ่ายเงินสนับสนุนชาวไร่อ้อยเนี่ยตามโครงการในอัตราไม่เกิน120 บาทต่อตันนะครับ
อืม ค่ะก็เป็น
เป็นข่าวดีเกษตรกรนะก่อนหน้านี้ก็ให้ชาวนาไปแล้ว
อ่าใช่ค่ะก็
ครับ
เดี๋ยวเราไปกันที่ข้าวทานข้าวชาวใต้ของวันนี้ค่ะ
ไปเลยข้าวชวนทานข้าวชาวใต้ครับ